มาถึงแล้วนะครับที่ที่ต้องสงสัยว่าจะมีโบราณสถานอยู่หรือเปล่านะตรงที่มีคอกวัวนั่นนะครับพุ่มไม้นะแล้วก็มีทางเล็กๆนี้ไปคาดว่าน่าจะเป็นถนนโบราณที่ผ่านหน้าโบราณสถานอยู่มีพวกเศษอิฐเศษพวกไหแตกๆไหมครับ
เนี่ยตรงนั้นน่ะของแตกเต็มเลยนี่น่ะตรงเนินเนี่ยที่มีต้นดอกรักโบราณอยู่ขนาดเขาลอกแล้วแรงถ้วยถังกะละมังแตกเต็มเลย
อ๋ออันนี้คือโคกโบราณแล้วเขาเอาหน้าดินไปขายใช่ไหม
ใช่ใช่
เออกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว กลับแล้วครับ กลับนะเออกลับแล้วกลับแล้วไป เฮ้ยวัวอย่าเพิ่งไปผมไปก่อนนะ ตอนแรกว่าจะจอดเอาไว้แล้วเดินไป เออนี่ไงเจอจนได้นี่ไงนี่สีดำเขมรนี่เจอแล้วหนึ่งชิ้นเออตรงนี้ก็มีเครื่องปั้นดินเผาที่มีสันฐานหลากหลายนะอย่างเช่นชิ้นนี้ก็จะมีลายด้วยเห็นไหมอันนี้เป็นลายแบบเขียนด้วยมือแบบยาวๆนะเฮ้ยสวยดีก็จะเคลือบแบบสีดินเลยแบบนี้นะขีดอันนั้นคืออยู่ข้างบนนะแล้วก็คลื่นนะอยู่ข้างล่างเนี่ยครับเหมือนโอ่งปัจจุบันนะแต่อันเนี้ยเล็กเล็กนิดเดียวไม่มีหน่วยงานที่จะมาปกป้องนะเพื่ออนุรักษ์ให้เป็นประวัติศาสตร์ของแต่ละพื้นที่นะครับเคยมีความเป็นมายังไงนะครับแล้วก็เขาอยู่กินกันยังไงก่อนที่จะมาเป็นปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นการทำวิดีโอสั้นๆแบบนี้ที่ผมทำอยู่นะก็เป็นการเก็บข้อมูลเบื้องต้นนะครับแบบหยาบๆนะเพื่อให้รู้เพราะว่าอย่างเช่นตอนนี้นะเนี่ยก็ถือว่าจบแล้วนะก็คือสลายคือแทบจะไม่สามารถสืบค้นอะไรได้แล้วครับก็คือโดนทำลายหมดแล้ว เฮ้ย ใช่ของโบราณหรือเปล่า ใช่แล้วพี่น้องนี่มันลูกมะหวด ที่ผมคาดว่าน่าจะเป็นปราสาทนะมันก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละคาดการณ์นะ นี่ไงกระเบื้องรองขับกล้วยนี่แหละกระเบื้องดินเผาน่ะที่เอาไว้มุงหลังคาน่ะ เฮ้ยหมาทำไมผอมแท้ มีทั้งกลากเกลื่อน มีทั้งความไม่โสภาในชีวิต เออ ไม่ละไม่เราไม่ซ้ำเติมครับเพราะตัวเราก็ต้องระวังตัวเอง นี่คือลูกมะหวด หน้าต่างปราสาทเขมรโบราณนะ มาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ย ความจริงอ่ะอาจจะต้องมีซากปราสาทอยู่แถวนี้แหละแต่ว่ามันนานแล้วครับที่เขาทำลายนะ แล้วก็เหลือบ้างนะแต่อันนี้เครื่องมือสมัยใหม่ตัดนะนี่ ด้านเนี้ย นี่แล้วก็กระเบื้องนี่ ลองกับกล้วยมุงหลังคาใช่เลย ใช่เลย แล้วก็มีเศษหินทราย โอเคว่าจะกลับก็ไม่ได้กลับสักทีนะ ขออนุญาตนี่ไงเครื่องเครื่องเขมร ปากภาชนะ อันนี้ก็มีเนี่ยรอยฟันเหมือนที่ผมเจอที่วังฤดูร้อนเจ้าหญิงอรพิมครับเนี่ย